วันนี้อาจารย์ไอติมมาที่ลอตเตอรี่พลัสเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะเตรียมตัวในส่วนของการถ่ายรายการ หวยกระแส นะคะ หวยกระแส สวัสดีทุกคนก่อนเดี๋ยวใครเข้ามาแล้ว วันนี้ขออนุญาตใบ้ภาษามือนะ <laughs> ใบ้ภาษามือก่อนนะคะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่วางเงิน สามสิบล้านใช่ไหมกุ้ง ที่ตรงเนี้ยที่วางเงินสามสิบล้านรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าอิจฉามากๆเลยอ่ะ แล้วนัดกันวันไหนครับนะคะนัดกันวันไหนครับ วันนี้แหละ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  เดี๋ยวถ่าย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 ประมาณช่วงบ่ายโมงนะคะก็มามาก่อนทุกคนฝากกดแชร์ให้อาจารย์หน่อยนะคะก็เดี๋ยวจะมาจะมาใบ้กัน ใครอยากได้เลขรัฐบาลไทยบ้างเดี๋ยวทุกคนขา นี่ลอตเตอรี่พลัสนะคะ อยู่ลอตเตอรี่พลัสนะวันนี้จะได้เจอคุณน็อตไหมเนี่ย จุดธูปได้เมื่อคืนวันพระ เชื่อป่ะว่ามันว่าว่ามันตรงกับหลายๆอย่างที่หมอดูทักมาเยอะมากๆคืองวดเนี้ยน่าลงมากๆนะคะงวดนี้คือน่าลงมากๆนะคะเรือนนาคานะคะเรือนนาคาพร้อมกันหรือยัง พร้อมบวกพร้อมรวยกันหรือยังคะพร้อมที่จะไปหาที่ซื้อกันหรือยัง เดี๋ยวจะให้ภาษามือกันไปนะคะเออเพราะว่าจริงๆก็คือแบบรายการเขาก็เขาก็จะขอไว้ก่อนว่าอุ๊บไว้ก่อนนึกออกไหมฮะ คือเขาก็จะบอกว่าอุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน นี่เลยนะคะตรงเนี้ยจะเป็นแบบโอ้ยแต่แล้วได้ยังยังได้กลิ่นเงินอยู่เลยใช่ไหมเงินก็คือจะกองอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ สามสิบล้านสามสิบหกล้านก็จะกองอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม เออเห็นไหม โต๊ะก็จะมีกลิ่นเงิน <laughs> โต๊ะก็จะมีกลิ่นเงินนะคะกลิ่นเงินรางวัลที่หนึ่งมันก็จะแบบเนี่ยเห็นไหม นะคะกลิ่นเงินมันฟุ้งเลยอะตรงเนี้ย เออนี่ นะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวพร้อมนะพร้อมนะงวดนี้นะ งวดนี้นะทุกคนห้ามห้ามพิมพ์นะ ห้ามพิมพ์นะทุกคนนะคะ อ่ะเลขนี้นะคะงวดงวดนี้นะคะบอกเลยว่าชอบเลขอะไรรู้ไหม จะบอกแค่หน้าไลฟ์สดนะแค่ตัวเดียวนะแล้วที่เหลือไปเอาในกลุ่มกันนะ เออ นะคะ วันนี้อ่ะคุณน็อตมาไหมคะอยากเจอคุณน็อตจังเลยวันเนี้ย เตง คุณน็อตมาไหม ไม่แน่ใจใช่ไหมอยากเจอคุณน็อตจังเลยไม่ไม่ไม่เคยเจอเลยอะ เปิดขายเที่ยงเจ็ดนาทีเออ ทำไมถึงต้องลงเอยด้วยเลขเจ็ดไม่เข้าใจ มันเป็นเลขมงคล อ๋อชอบเลขเจ็ดนะฮะโอเค เออคุณน็อตชอบเลขเจ็ด <laughs> คุณน็อตชอบเลขเจ็ดนะเออคุณน็อตชอบเลขเจ็ด เออ งวดเนี้ยงวดเนี้ยนะ คุณน็อตใช่ไหมเออคุณน็อตเนาะทั้งสองน็อตเลยนะ อาจารย์น็อตที่เจ็ดเจ็ดนะงวดเนี้ย งวดนี้ทุกคนค่ะใครอยากได้แนวทางไปเอาในกลุ่มนะแต่งวดเนี้ยอาจารย์ไอติมชอบเลขนี้ ชอบเลขนี้ ชอบเลขนี้ นะคะชอบเลขนี้ อ่ะเห็นนะมิจฉาชีพแคปละมิจฉาชีพแคปดูดคลิปไปละชูนิ้วแค่ในมิจฉาชีพแคปแล้วนะ แคปไปต่อยอดแล้วนะวันนี้มิจฉาชีพเนี่ยทำมาหากินได้ไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านนะ ไม่ต้องซื้อรางวัลที่หนึ่งแล้วนะมิจฉาชีพอ่ะแค่เนี่ยแค่แคปภาพไปเนี่ยนะเอาไปยิง ad เนี่ยเห็นไหมได้ยี่สิบสามสิบล้านแล้วมิจฉาชีพใครอยากหลงกลมิจฉาชีพก็ก็ก็ไปติดตามกับเขาได้เลยเพราะว่าทาง TikTok เองอะไรเองเนี่ยอาจารย์ไอติมไม่มีการโปรโมทเว็บพนันนะฮะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นะคะต้องบอกตรงๆนะฮะ แบ่งปันตัวเลขธูปแบ่งปันแนวทางให้เพราะอาจารย์ไอติมมีความศรัทธาต่อองค์พญานาค แล้วท่านก็จะเป็นแบบว่าคือสัญลักษณ์แห่งเงินทองสมบัติต่างๆตามความเชื่อที่เรามีมีมีความเชื่อกับกับปู่กับย่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอองวดนี้ชอบเลขหก อีกตัวหนึ่งไหม <laughs> เชื่อไหมว่ามันมันตรงกับหมอดูที่ ดูให้และทักอาจารย์ไอติมว่ามันจะออกในตัวเลขที่มันวนเวียนอยู่ในชีวิตของอาจารย์ไอติมนี่แหละในงวดวันที่สิบหกเนี่ย ในงวดวันที่สิบหกเนี่ยมันจะออกวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ มันจะออกวนเวียนอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นคือฝากด้วยนะคะมิจฉาชีพเห็นไหมเนี่ยฝากมิจฉาชีพปุ๊บดูดคลิปแล้วนะ มิจฉาชีพก็จะไปเคลมว่าคลิปเนี้ย ของตัวเองเป็นช่องจริงเลยอย่างเงี้ยนึกออกไหมโอ้ไม่ไม่ไม่อยากพูดอะเพราะว่าคือพูดปุ๊บอย่างเงี้ยมิจฉาชีพมันก็เอาไปแล้วเนี่ยวันเนี้ยนะยังไม่ได้เข้ารายการเลยอย่างเงี้ยคือมิจฉาชีพก็เอาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะคะจุดธูปเมื่อคืนนี้จุดธูปคืนวันพระ เลขธูปแตก และมีความเกี่ยวเนื่องกับเลขนะคะ วันเกิดเอ่ย เลขเบอร์โทรเอ่ย เลขอายุเอ่ย นะคะ มาครบทุกช่องทาง เพราะฉะนั้น นะคะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งใช่ไหม อีกตัวหนึ่งใช่ไหม วิ มันคันปากจังเลยอะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออ่าโปรดิวเซอร์เขาจะมาตบปากอาจารย์ไอติมหรือเปล่านะคะแบบเออแบบพูดไปหมดเลยเงี้ยนึกออกไหมก่อนรายการเขาจะออกอะไรอย่างเงี้ย หวยกระแสเขาจะออกเงี้ยเดี๋ยวโปรดิวเซอร์เดี๋ยวคุณแอมเนี่ยนะฮะมือเขาไวด้วย คุณแอมมือเขาไวด้วยเดี๋ยวเขาจะมาตบปากอาจารย์ไอติมหรือเปล่าแบบว่าอุ้ยหมดแล้วพูดหมดแล้วรายการยังไม่ทันออกเลย นะคะพูดหมดแล้วนะคะ เออ ใจอ่อนบอกแล้วค่ะ <laughs> โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์เขาจะมาตบปากอาจารย์ไอติมหรือเปล่า จบแยกใครอยากเข้าเข้าเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งใครอยากเข้าเข้าเลยค่ะ มันลุยเลย เพราะฉะนั้น งวดเนี้ยมันมีความมั่นใจมาก มีความมั่นใจมาก งวดที่ผ่านมา กลุ่มนะคะ ขออย่างไรคนที่อยู่ในกลุ่มห้ามเอาไปเผยแพร่นะคะเพราะเผยแพร่ปุ๊บมันตกอยู่มือมิจฉาชีพปุ๊บมันมันลุยเลยอ่ะ นึกออกไหมคะ มันลุยเลย เพราะฉะนั้น งวดเนี้ยมันมีความมั่นใจมาก มีความมั่นใจมาก งวดที่ผ่านมา รายการหวยกระแสอาจจะหลุดไป รายการหวยกระแสอาจจะหลุดไป นะคะเลขอาจจะหลุดนะคะ แต่เลขพิเศษที่เป็นเลขธูปแก้บนบวงสรวงเพราะว่าบอกกับปู่กับย่าไว้ว่าถ้าเข้าสามงวดติดนะปู่ จะไปบวงสรวงให้ อาจารย์ไอติมบอกอย่างนั้นนะคะบอกกับปู่ที่เรือนนาคา จะไปบวงสรวงให้ที่คำชะโนดนะ ก็เข้าสามงวดติดนะคะงวด เดือนตุลาเนาะวันที่สิบหกเนาะตุลาสี่สี่ วันที่หนึ่งพฤศจิกาเก้าห้าหนึ่งวันที่สิบหกพฤศจิกา เก้าศูนย์หรือเปล่า ใช่ไหม เอ้ยนั่นแหละมันไล่กันมาเรื่อยๆอ่ะสี่สี่เก้าห้าหนึ่ง เก้าศูนย์ แล้วก็งวดล่าสุดก็คือจะเป็นเก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ได้เลขทูปคือไปแก้บนบวงสรวงปุ๊บได้เลขทูปโชคลาภมาด้วยเลย บางคนถูกเป็นแสนนะบางคนอะบอกตรงๆเลยนะคะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวโปรดิวเซอร์เขาจะมาตบปากอาจารย์ไอติมนะคะบอกตรงๆเลยนะคะเดี๋ยวโปรดิวเซอร์เขาจะมาตบปากอาจารย์ไอติมแล้วเขาพูดหมดแล้วอย่างเงี้ย <laughs> แค่นั้นนะคะทุกคน แค่นั้นนะคะ เดี๋ยวโปรดิวเซอร์เขาจะมาตบปากนี่เดี๋ยวรอบหน้าเขาจะไม่เชิญมาออกรายการแล้วนะไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆไหนๆอาจารย์ไอติมพูดหมดแล้วก็ไม่ก็ไม่ต้องมาออกกันแล้วก็ได้รายการอ่ะ แล้วอาจารย์ไอติมจะเอาเงินที่ไหนใช้ จะได้ค่าตัวจากหวยกระแสไหม ถ้าพูดหมดในไลฟ์สดนะ นึกออกไหมคะ เอาเอาเอาตรงไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าตัวเอง จะดังขนาดนี้นะคะเออไม่รู้เลยว่าว่าตัวเองจะเป็นคนดัง บอกตรงปกติคือแบบว่า ก็ให้เลขมาตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือไม่รู้นะ มีแต่เพื่อนทักมาว่าอุ้ยมึงดังมากเลย อาจารย์ดัง <laughs> ดังมากเลยอย่างเงี้ย ไม่รู้นะคะไม่รู้เพราะว่าคือส่วนมากก็คือไม่ไม่ค่อยจะไปติดตาม TikTok หรือโซเชียลต่างๆนะคะส่วนมากเราก็จะอยู่เมาะๆแมะๆของเราไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนึกออกไหมเออเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเลขเนี่ยนะฮะถ้าเลขมันตัวไหนที่มันเป็นกระแสเยอะๆเนี่ย ปกติเป็นคนซื้อหวยเหมือนกัน นึกออกไหมเป็นคนที่ซื้อหวยเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือเลขไหนที่มันเป็นกระแส เลขนั้นมันจะอั้นเร็วขอให้ทุกคนในงวดนี้เฮงๆปังๆแล้วสำหรับใครที่อยากจะไปร่วมบวงสรวงคำชะโนดอันนี้คือเชื้อเชิญเลยเรียนเชิญกันเลยใครอยากจะ เข้าไปอยู่อ่าไปร่วมพิธีบวงสรวงที่คำชะโนดที่บ้านดุงอุดรธานีหกโมงเย็นเป็นต้นไปเจอกันโอเคไหม หกโมงเย็นเป็นต้นไปเราเจอกัน ที่คำชะโนด วันที่สิบสองถ้าใครไปได้ไป นะคะถ้าใครไปได้ไป แต่ถ้าใครไปไม่ได้ก็สาธุอนุโมทนาบุญผ่านไลฟ์สดร่วมกันแค่นั้นเองติดตามไลฟ์สดกันนะคะเพราะว่าวันนั้นหนูนาจะไปลำหนูนาก็หมานหมานเนาะหนูนานะคะเด็กน้อยหนูนาหมานหยิบธูปไหนมาคือนึกออกไหม ทำไมถึงต้องเอาธูปเนี่ยให้เด็กเลือก เพราะเด็กเนี่ยเวลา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 น้องมันลำน่ะคือมันมันมีความแบบ มันมีความใสกันนึกออกไหม เออ ชอบให้น้องหนูนาเลือกเลือกธูปมามาจุดแล้วเอามาแบ่งปันกันเวลาอาจารย์ไอติมประกอบพิธีหรือหรือจะถวายปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยจะกิงกลางบอกพี่รักเลยที่เป็นคุณแม่ของน้องหนูนาเลยว่าอยากให้น้องหนูนาลำ นะแล้วก็เลือกธูปมาให้หน่อย อย่าว่าแต่ไทยค่ะต่างประเทศหนูนาก็เลือกมาให้ คือมันมีบุญที่สัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันนึกออกไหมคะ หนูนาเลือกเพราะหนูนาคือเขาเป็นเด็ก แล้วเขามีความสามารถในการรำ นะคะ แล้วแล้วแล้วด้วยความเป็นเด็กของเขาคือเขาเขาไม่มีอารมณ์ไม่มีไม่มีอารมณ์ในการโกรธอิจฉาริษยา ไม่มีอะไรเลยคือคำว่าเด็กนึกออกไหมฮะมันมีความบริสุทธิ์ด้วยจิตของเขา นะพอเราใช้ความ สะอาดในจิตของเขาเนี่ยในการเลือกธูปเนี่ยมันมันแม่น มันแม่นนึกออกไหมฮะมันแม่น เออใช้จิตของเด็กนี่แหละนะฮะใช้มือของเด็กนี่แหละคือคือเด็กมันก็จะแบบว่า มันไม่มีความรักโลภโกรธหลงนะนึกออกปะ เออนี่แหละเหตุผลที่ทำไมถึงต้องให้น้องหนูนาอะไรก็น้องหนูนาน้องหนูนาในการเลือกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะลำก็ต้องน้องหนูนาคือในการบวงสรวงคือไม่มีน้องหนูนาไม่ได้ นึกออกไหมครับเพราะมันมีความบริสุทธิ์ในในตัวของเด็ก แล้วพอเด็กมันลำปุ๊บมันใส พอเลือกธูปเรื่องอะไรมันมีความใสมันมีความสะอาด จิตเขาไม่ฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นคือวันที่สิบสองนี้ใครอยากไปไปเจอกันนะคะ